พระเนื้อทองคำหลอมหรือไม่หลอม ลูกค้าเลือกได้ครับ ขอบคุณลูกค้าวันนี้นะครับ มีคุณลูกค้านำพระเนื้อทองคำทั้งหมด ห้า องค์ มาประเมินราคาที่ร้านอุดมรีไซเคิล พระทองคำห้าองค์ รับเงินไปเกือบ สี่แสน บาท ท่านไหนต้องการขายพระเนื้อทองคำ หากเสียดายพุทธคุณ เราสามารถรับซื้อแบบไม่ต้องหลอม ได้ราคาตามเปอร์เซ็นต์และน้ำหนัก หรือท่านไหนมีตั๋วจำนำทอง เรามีทีมงานพร้อมออกเงินไถ่ถอนให้ก่อน จากนั้นนำมาประเมินราคาที่ร้าน รับเงินส่วนต่างหลักหมื่นหลักแสนได้ทันที ร้านอุดมรีไซเคิลมีสาขาเดียวเท่านั้น อยู่ด้านหลังโลตัสหัวทะเล ร้านเราเปิดให้บริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น สนใจโทรสอบถาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า เก้า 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 แปด เจ็ด ครับ อุดมรีไซเคิล ซื่อสัตย์จริงใจ โปร่งใสตรวจสอบได้ครับ